เมียเนี่ยนะ ทั้งรักทั้งแค้นนั่นจะประมาณนั้นนะ ฆ่ากันตายมาหลายภพชาติ ใหม่ๆมันยังสาวอยู่เนี่ยก็ยังรักกันดีอะ
ครับ
สาวยังหนุ่ม พอนานๆเข้า เคยฆ่ากันมาเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย ตายสนิท
หลวงตาบอกแบบนี้แผ่ยากกว่าการตายปกติ การอาฆาตแค้นที่ว่าพยาบาทกันเนี่ยครับ
โอ้โห เจอ เจอวิญญาณอย่างนี้นะมันไม่ไปแล้ว
ครับ
แผ่ยังไงเอาพลังงานเยอะแยะยังไงมันก็ไม่ไปบางวิญญาณ
อืม
เอออาฆาตลงทีเดียว คนจะอาฆาตได้เนี่ยมันต้องโกรธกันนะทุก
เริ่มจากการโกรธ
ช่วยใช่ โกรธบ่อยๆ โกรธบ่อยๆมากขึ้นมากขึ้นก็เกิดอาฆาตอ่ะ พอโดนกระทบทุกวัน <laughs> โดนทุกวัน <laughs> จากวันเป็นปีไปเรื่อยๆอาฆาตพยาบาทบางคนไม่พยาบาทเปล่าๆนะ แช่งด้วยนะอธิษฐานด้วยกูจะจองล้างจองผลาญมึงไปโอ้โหยาวเลยตอนเนี้ยลองคิดดู
โอ้โฮ ทุกภพชาติ
เออสายใยแห่งกรรมมันเป็นยังไงล่ะทุ
<chuckles> ครับ
มันเป็นสายใยยาวนานขนาดไหนอะ
อันนี้ก็คือผูกกันไว้แล้วสายใยกรรมนี้นะครับ
โอ้โห รีบออกมาซะ
อืม
จบที่เราเบาที่สุด
ครับ
มันจะ อาฆาตยังไงก็ไม่สนใจแล้วคือเราออกมาแล้วไง
ครับ
เราไม่มีสายใยกับเขาตรงนั้นแล้ว
อืม
อย่าไปเจอกันกันแล้วกัน
ครับ
ถึงเจอกันเราก็ตัดสายใยไปแล้ว
ครับ
เราไม่มีความอาฆาตลักษณะอย่างนั้นแล้ว
อืม ไปต่อสายใยดี ๆ ดีกว่านะครับ
ถูกต้อง
ครับ และที่เขาอธิษฐานกันว่า จะต้องกลับมารักกันเจอกันทุกชาติไป อะไรเงี้ย
โอ้อันนี้ มันเจอกันอยู่ฮะ
ครับ
มันถึงได้พอ พอ ต่างคนต่างไปมีคู่ใหม่มันถึงหนีกันไม่ออกไง
อ๋อมันมีเหตุ
มันก็คือสร้างกรรม สร้างกรรมใหม่ด้วย ผิดศีลธรรมใหม่ไง
อืม ที่ว่าปัจจุบันอาจจะมีคู่อยู่ แล้วมาเดินมาป๊ะกันแล้วมัน
ใช่ ถูกต้อง
อืม
สายใยที่อธิษฐาน กันในอดีตเนี่ย
โอ้โฮ
มันก็ต้องเจอกันนะ มันก็ต้องรับรอบ บางคู่ก็
<chuckles>
คนข้างๆไม่รู้บางคู่ก็รู้
อืม
รู้นี่ก็เกิด อะไรอ่ะ
โอ้โฮ
โอ้โห ลมหวน ลมหวนยังดีถ้าลมหึงเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะโถ่
<chuckles> เออ นี
ตายนะ
<chuckles> หึงหวงไงครับ
เออ
อื
นี่แหละคือ
ม
อธิษฐานผิด
ผิดครับ
ท่านบอกท่านอธิบายหลวงตาบอกในโลกเนี่ยมันไม่มีหรอก จึงจะไปอธิษฐานลักษณะอย่างนั้น มันเป็นกรรมมาภพกรรมมาภูมิ มันเป็นกามเป็นแดนเกิด มันไม่มีหรอก จะไปเจอกันทุกภพทุกชาตินะ
ครับ
คนมันเจอกันไม่ได้ทุกภพทุกชาติ มันก็จะนานๆจะเจอกันที แต่มันไม่ไปไหนนะ สามโลกธาตุมันเจอกันอยู่แล้ว แต่มันไม่ได้เจอกันทุกชาติ ทีนี้มันก็เจอมันก็ไปใหม่มามั่งเก่ามั่งใหม่มั่งอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
นะลองพิจารณาเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น
โอ้โฮ อีลุงตุงนังอะ <chuckles>
โอ้โห มันเป็นสายใยยังไงใยแมลงมุมเลยอะ คนที่อธิษฐานอย่างนั้นคือช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด
อา
ช่วยกันสร้างบารมีนั่นนะใช่
ครับ
เขาไม่สนใจเรื่องพวกนี้
มันข้ามไป มันเลยไป
ถ้าเขาเจอกันเพิ่งจะมีอะไรเขาก็ไม่สนใจเขาสนใจอย่างเดียวว่าช่วยเหลือเกื้อกูลในการสร้างบุญเพื่อความสำเร็จของแต่ละคนในอนาคต
ครับ อืม
ถึงมันจะไปมีกี่คนก็ไม่สนใจ
ครับ
สนใจว่าเขาช่วยเราไหม
คือพากันมาช่วยกันทำดีทำบุญสร้างบุญนะ
ถูกต้องเลยฮะ ถูกต้องนะฮะ อันนั้นเป็นการการเสพสนุก โจ้โจ้ข่าวๆเล็กๆน้อยๆ
อ๋อ ครับ
มันเป็นปกติของมนุษย์ไง
ครับ
มันต้องเข้าใจเรื่องของกาม
อืม
กามมาภพกามมาภูมิ
ครับ
มีกามไปแดนเกิด ใช่ไหมล่ะ
อืม
เออ ถ้าคุณตัดกามได้ คุณก็ไม่เกิดแล้วล่ะ
ครับ
คือไม่ไม่นึกถึงมันก็ไม่เกิดแล้ว
อืม
ถ้ายังนึกถึงมันอยู่มันก็ต้องเกิด
ครับ เพราะที่หลวงตาบอกว่า ปัจจุบันคนที่มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นกัลยาณมิตรกันเนี่ย ก็อาจจะเป็นพ่อแม่เป็นแฟนเป็นลูกเป็นหลานกันมาทั้งนั้นน่ะ
ถูกต้องเลยฮะ ถูกฮะ บางคนก็อธิษฐานตามกันมา เห็นแล้วก็อยากจะช่วยอ่ะ
อ๋อ บอกไม่ถูกเห็นแล้วอยากจะช่วย
ใช่
อืม
นั่นคือการอธิษฐานช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
ทำคนเดียวไม่ได้ เกิดคนเดียวไม่ได้ ท่านบอก
อ๋อ
ให้อธิษฐานลักษณะอย่างนั้น
ครับ
อย่าไปอธิษฐานจองล้างจองผลาญ ฉันกับเธอต้องมาเจอกันทุกภพทุกพันทุกชาตินะจ๊ะเนี่ยโอ้โหมันไม่เจอ
<laughs> อื้อฮื อ
ไม่เจอ ไม่เจอทุกชาติหรอก
โกรธแค้นชาติเดียวไม่พอ
แต่มันก็เจอแหละข้างหน้านะ
ครับ
เจอเราไปเจอเกิดสี่ห้าเศร้าเข้ามาอีกล่ะ
โอ้โฮ
เกิดมาพร้อมกันเนี่ยทุกเอา
ไม่ใช่รักสามเศร้านะ
โอ้ไม่ใช่สามนะห้าสิบโน่นนะ
โอ้โฮ เศร้ากัน
ต่างคนต่างมีนะ
ครับ
มันจะหนีกันไม่ออกนะ
<chuckles> อาการหึงหวงนี่เกิดมาจากอะไรครับหลวงตา
นึกว่าเป็นของเราไง
นึกว่าเป็นของเรา
ใช่ แต่มันก็เป็นของเราอะตอนนี้ ถ้าอยู่กับเรานะ ถ้าออกจากบ้านเป็นของเราไหม หลวงพ่อท่านจึงบอกว่า เองต้อง พยายาม บังสกุลและสละ
อา นี่คือเคล็ดลับ
เองออกจากบ้านเองก็ อิมังสละเมียที่ถามิ ก็ไปทำงาน เมียมันก็ไปข้างหนึ่งเราก็ไปอีกทางหนึ่งสละไปแล้ว เพื่อนโทรมาเฮ้ยกูเห็นเมียมึงไปเดินกับใครเนี่ยถามว่ามันจะ มันจะสะดุ้งไหม มันก็จะบอกว่ากูสละแล้ว กลับบ้านก็เห็นหน้ามันก็ บังสกุลเมียที่ถามิ
ครับ
ถอดรองเท้าไว้ก็สละ
โอ้
สละเกิบอธิฐามิ
<chuckles>
เวลาใส่ก็ อีมัง
อื
บางส
ม
บางสกุลเกิบอธิฐามิอะไรพวกนี้
ครับ
เวลาตู้ ถอด จีวรกับสละจีวรไป
ครับ
เวลาใส่กับบางสกุลจีวร
อืม
นี่ก็เรียกบางสกุลสละ
ครับ
สละทุกหลังชีวิตของข้าพเจ้าคืออยู่อยู่ในชุดเนี้ย
อยู่ในตอนเนี้ย
เวลาตายก็อยู่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เอาอะไรไปไม่ได้แล้วนี่
อืม
เอาตัวอย่างก็ได้นะ
เพราะบางที คือวัตถุอะ บางคนติดแบบรถนี่รถฉัน ใครมาเฉี่ยวหรืออะไรหน่อยไม่ได้เลย
โอ้โหไม่ได้เลย
รองเท้าเพิ่งซื้อมาใหม่เอามาเหยียบแล้วมีเรื่องเลยนะครับ
ไม่ได้เลย ฆ่ากันตายก็มีนะฮะ
โอ้โฮ
ถึงขนาดนั้น
<chuckles>
อิมังสละรถอธิฐามิ
อื้อฮือ
อยากจะขึ้นกับอิมัง บังสกุลรถอธิฐามิ
ครับ
อธิษฐานหลวงพ่อ
อา
รถหนูเนี่ย ล้อหมุนเมื่อไหร่แผ่เมื่อนั้นนะ
โอ้โฮ
แผ่เมตตา จนกว่าล้อจะหยุดหมุนวัน